อ้าว
นับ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 
ธรรมะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกนะครับในครั้งหนึ่ง สำหรับลูกๆปีสามนะครับที่หนึ่ง ของเรานะครับ สำหรับพวกเรานะครับก็ จะเป็นเทอมที่เราฝึกงานนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ เราเวลาออกไปฝึกงาน ก็คือ เขาจะมักจะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนไป นะ ดังนั้น วันนี้ พ่อก็จะพาพวกเรานะครับใช้แอปตัวที่ เป็นตัวช่วยให้เราสามารถที่จะอ่านอุปกรณ์ นะครับให้ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งน้องปีหนึ่งเขาก็ได้เรียนผ่านออนไลน์ไปแล้วทีนี้ตัวนี้พ่อไม่ได้บรรจุไม่ได้บรรจุให้เราในใน ในห้องเรียน และการต่อไปก็ก็อาจจะบรรจุเข้าไปในในเรื่องของวิชาดิจิตอลก็จะได้เสริมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ให้ เกิดความ เข้าใจที่ถูกต้องในการอ่านเพราะตัว R มันตัวเล็ก R ตัวเล็กตัวนี้เวลาเราเห็นสีบางทีเราก็ลืม เราอาจจะเคยท่องค่าสี มันตอนที่เราเรียนอยู่ปีหนึ่งนะทีนี้ถ้าถามว่าตอนนี้เราหยิบ ไปอ่านในตัวนี้มีใครจำได้บ้างมีกี่คนในยกมือ ใครคิดว่าจับตัว R ได้อ่านเลยยกมือ
นำศูนย์ครับ
ไม่ใช่ครับอ่านตัวเป็นตัวเลย อ่า ของเราอยู่หน้าหน้าหน้าตัวมีใช่ไหม ลองหยิบขึ้นมาแล้วอ่านได้เลยมีไหม อ่ะ ลูกสาวอ่านได้ไหม
ร้อยอัน
อ่าไม่ต้องเดินตลอดก็ได้กล้องก็ตั้งไว้บ้างได้ลูกเออตั้งดูที่พ่อก็ได้ อ่าโอเคนะครับก็ดูนิ่งๆก่อนได้
สองห้าพันเอาผม
จะได้ภาพ ชัดเจน อ่านได้ไหมอ่าถ้ายังนะครับ
เว้ย เอา
ถ้ายังนะครับทีนี้ดูก่อนว่าจำนวนสมาชิกของเรา สมาชิกที่เรามีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่กี่คนนะครับที่เรากำลังเข้ามา
เบิ่งแล้วนี่นี่
รอบนี้
นี่เลยนี่
สองร้อยยี่สิบ
ไหนวันวิสา
ก็ไม่ได้เบิ่งเลย
วิสามานะสุพนีนะครับพรพิมลนะครับธีรวัฒน์เยือนยง
ครับผม
โอเคชื่อธีรวัฒน์เยือนยงนะครับใส่แมสนะครับทุกคนต้องใส่แมสนะครับใส่แมสนะครับ
ไอ
อ่าต่อไปอานนท์ครับอานนท์เพ็ญพันธ์
ห้าร้อยครับ
โอเคต่อไป
บอกความซื้อผมนี่
ตะวันแสนดี โอเคมาบุรพาแสนดี
ครับ
ต่อไปเทวราช
ครับ
เทเลโอล่า
ต่อไปธีรวัฒน์ ครับแล้วก็ฉัตรมงคลมือกล้องนะครับ
มันเป็นเสียง
ทีนี้ อ่า
บ้า
มันเป็นแอปที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ในจากการที่เคยเข้าไป
เสียง
search หาแล้วตัวนี้ก็สร้างมาเพื่อรองรับ สำหรับคนที่
อะไรเวียน
ชอบจะลืมนะครับ เพราะว่าตัว R เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในวงจรเป็นตัวกำหนดกระแสและแรง
ดัน
อ่าจำไว้นะครับตัว R เป็นตัวกำหนดกระแสและแรงดันนี่คือหน้าที่ของมัน เหมือนก๊อกน้ำอ่ะ นะครับมันจะเป็นกำหนดว่าจะให้น้ำไหลออกมากหรือน้อย นั้นตัวกระแสไฟกับกระแสน้ำเป็นตัวเดียวกันนะครับหมายถึงว่าเป็นลักษณะเดียวกันที่ว่ามันจะไหลเข้าไปใน ท่อกับไหลไปในสายไฟ มีลักษณะที่เทียบเคียงกันได้ งั้นเราจะให้กระแสไหลไปน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับตัวต้านทานหรือตัว R ต่อไปเราจะต้องเรียนสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะจบปวชปีสามปีนี้ อ่าเราก็จะต่อปวสและต่อวิศวะ บางคนอาจจะไปถึงระดับอ่าอยู่ใน บริษัทที่ออกแบบวงจร หรือว่าอาจจะเป็นช่าง อาจจะต้องการโมเงี้ยถามว่า ถ้าโมจะให้มันทำงานมากขึ้น ก็ต้องลดตัว R อย่างเงี้ยนะถ้าจะให้กระแสน้อยลงก็ต้องเพิ่มตัว R อย่างเงี้ยเพิ่มค่าตัว R นะ ดังนั้น วันนี้นะครับก็จะให้ทุกคน นะครับหัดใช้แอป ตอนนี้เราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ดูนะครับแอปของเราจะมีอยู่สองตัวก็คือตัว ที่จริงมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่เพื่อให้ตรงกันนะครับ เพื่อให้ตรงกันก็คือให้เราโหลดเหมือนกับที่พ่อมีอยู่ จะได้ง่ายในการนำเสนอนะครับ เอาทีนี้ทุกคนกดไปที่แอปตัวแรกนะครับ เขียนว่า เอ่อ resistor แล้วก็ตัว C นะครับ มามาจากคำว่า calculator หรือแปลว่าคำนวณ นะครับ พร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเลือกช้อยอยู่ตั้งแต่สามสีสี่สีห้าสีและหกสี งั้น ถามว่าตัวไหนสี่สีห้าสีหกสีก็ดูจากตัวอย่างที่เรามีอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีสีส่วนใหญ่จะเป็นสีทองสีสุดท้ายใช่ไหม เราเรียนมาแล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเป็นห้าสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าเห็นไหมฟ้าฟ้ามีนะ งั้นเวลาอ่านนะครับ เวลาเราจะอ่านเราต้องเลือกให้ถูกต้อง
อ๋อ ผมแบบ อันนั้นไง
ทุกคนแจกกันไปนะครับคนละตัวก่อนเพื่อเป็นการ sample นะครับ
อุด
เลยวะ
โอเคไหมครับ ทีนี้เราจะเริ่มที่ต้น
เออ
ที่สี่สี
เข้าไปเข้ามาอ่าน
เราจะเริ่มต้นที่สี่สีก็กดไปที่สี่สีครับหรือสี่แบน
เข้ามาดู ว่า
กดไปที่สี่แบน
ซีซี สาม
ครับผม
โอเคนะครับ
อะไรครับ
ทีนี้ลองกดตามที่พ่อบอกก่อน นะครับเห็นว่าสี่สีมันก็จะมีอยู่สี่แถบนะครับ เอาสมมติว่าเราได้ต้นทานมาหนึ่งตัว สีแรกเป็นสีแดงนะครับ กดสีแดงเข้าไปสีแรก สมมติว่าเราเจอ R หรือตัวทาน ที่มีสีแรกเป็นสีแดงกดแดงนะครับ สีที่สองเป็นสีดำครับ อ่ากดดำ แล้วสีที่สามก็เป็นสีน้ำตาล
หนึ่งสอง
แล้วก็สีท้ายก็ทองอยู่ข้างล่างนะครับ ทองเห็นทองไหมครับ
ลองบอกให้
อ่าทอง
อ๋อ
ทีนี้เราดูที่หน้า จอโทรศัพท์ของเรา มันจะบอกว่าเท่าไหร่ครับ
สองร้อยโวลต์
สองร้อยโอห์ม
บวกห้าเปอร์เซ็นต์
สองร้อย สองร้อยอะไรครับ
เขาอ่านยังไงสองร้อยโวลต์
สองร้อยโอห์ม
โอมครับ
สองร้อยโอห์ม
เออสอง
เห็นไหม
วน
อายเขาเลยแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะลูก
สองร้อยโอห์มเล่น
<laughs> R โอห์ม R โอห์มใช่ไหม R โอห์ม I am R โอห์ม V โวลต์ พวกเราเรียนกันเรื่องไฟจดจำเอาไว้ไฟมีสี่ค่า I am R โอห์ม V โวลต์ เอาแอมคูณโวลต์ออกมาเป็นวัตต์ ต้องกันให้ชัดๆคำว่าวัตต์แล้วก็คือกำลังคำว่าวัตต์แล้วก็คือกำลัง สังเกตว่าเราจะแต่งเพลงเอาไว้อยู่เสมอสำหรับการเรียนเพื่อให้เราได้จดจำได้ง่ายขึ้นนะครับ เราเรียนแค่แค่นี้นะครับสี่อย่าง I am R โอห์ม V โวลต์เอาแอมคูณโวลต์ออกมาเป็นวัตต์นะครับอย่าหลงทางนะครับ ต่อไปข้างหน้าถ้าเกิดเขาถามว่าวัตต์เท่าไหร่ก็เอาแอมที่ มันเขียนไว้ใน nameplate หรือว่าเราวัดได้เอามาคูณกับโวลต์อย่างว่าเราใช้ไฟอยู่สองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ไหม
ครับ
เราก็จะได้วัตต์ออกมาไม่ใช่เรื่องยาก มันทำแค่สี่ค่าโอเคนะครับ ทีนี้ทุกคนลองกดตัว R ที่อยู่หน้า หน้าตัวเองที่เรามีอยู่
สองร้อยยี่สิบ อ่านเอา
เราก็จะถามว่าของใครสีอะไรบ้างตรงกันไหมของแบงค์ของแบงค์สีอะไรบ้าง
สี เหลือง
ของแบงค์สีเหลืองนะครับเหลืองขึ้นต้น
เหลืองม่วง
เหลืองม่วง
ดำ
ดำของเราอ่านได้กี่โอห์ม
สีมีมีทองครับสี่สิบเจ็ดโอห์มครับ
ทองต้องตายตัวจำไว้ถ้าเป็นสีทองก็คือ
โอ้ไอเงินเงินครับเงิน
R ผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตายตัว
ครับ
ไม่ต้องไปคิดมากเป็นสีทองนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะลูกเพราะเราปีสามแล้วเป็นการทบทวน อ่ะ อ่าต่อไปของตุ้ยธีรพัฒน์
ครับ
ของเราสีอะไรบ้างลูก
แดง แดง
แดง
ขาวเหลือง
แดงอ่าขาวเหลือง
ครับผม
อ่านได้เท่าไหร่ของเรา
สอง
สองร้อย
สองหมื่น
สองร้อยเก้าสิบ เค โอห์ม สองร้อยเก้าสิบ เค โอห์ม
ครับผม
ใช่ไหม
แสน
ครับอ่านอ่านตามตัวหนังสือมันเลยนะครับสองร้อยเก้าสิบ เค โอห์ม เข้าใจไหมลูกอ่าของ อ่าต่อไปเดี๋ยวเทวราชของเราสีอะไรบ้างครับ
น้ำตาลแดงส้มครับ
น้ำตาลแดง
เปลือกทอง
ส้มทองทองตายตัวนะครับ คือถ้าเจอสีสีเราค้างสีทองไว้เลย นับสีที่สี่อ่านได้เท่าไหร่ครับ
สิบสิบสองเคโอห์มครับ
สิบสอง เค โอห์มโอเคต่อไปของอ่าตะวัน
บุรพา
บุรพา เท่าไหร่ลูก
ส้มส้มส้มครับ
อ่าส้มส้มส้มทองอยู่แล้วนะครับอ่านได้เท่าไหร่ครับ
ครับ สามสิบสามเคโอห์มครับ
สามสิบสาม เค โอห์มโอเคนะใช้ได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นนะต่อไปของ อ่าตะวันแสนดี
ครับผม
ของเราสีอะไรบ้าง
แดงแดงน้ำตาล
แดงแดงน้ำตาลอ่านได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบโอห์ม
สองร้อยยี่สิบโอห์มโอเคนะครับต่อไปของ อ่า ของใครของ
อานนท์ครับ
อานนท์เอออานนท์อานนท์ลงชื่อยังลูก
ลงแล้วครับ
ไม่เห็นชื่อเราเลยอานนท์นะครับอานนท์มีสีอะไรบ้างลูก
เขียวดำเหลืองทอง
เขียว ดำเหลืองทองอ่านได้เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยอะไรครับ
ห้าร้อยโอห์ม
ห้าร้อยเคโอห์ม
เคโอห์ม
เห็นไหม มันมีตัวเคด้วยไหมหน้าหน้าหน้าจอเรา
มีครับ
เมื่อกี้เราอ่านทำไมไม่เห็นใส่ตัวเคไปด้วย
ครับ ห้าร้อยเคโอห์มครับ
ห้าร้อยเคโอห์มใช่ไหม คือต้องอ่านตามตัวที่เราเห็นนะ อันนี้แอปนี้มีประโยชน์มากไหม
มีครับ
มีเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลานานๆไปทีเราลืมนะครับ
แต่พี่ผมเราใช้หนังสือ
มันเพิ่งมาเพราะเพิ่งเห็น เอาต่อไปของใครของอ่าตุ้ยเออหลังหลัง หลังที่พัดสายทองสีอะไรบ้างลูก
น้ำตาลดำเหลืองครับ
น้ำตาลดำเหลืองอ่านได้เท่าไหร่ของเรา
หนึ่งร้อยเคโอห์มครับ
หนึ่งร้อยเคโอห์มเห็นไหมง่ายนะครับหนึ่งร้อยเคโอห์ม อ่าต่อไปของพรกมลมีสีอะไรบ้างลูก
แดงแดงเหลืองทอง
แดงแดงเหลืองทองอ่านได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบเคโอห์ม
สองร้อยยี่สิบเคโอห์มง่ายนะครับต่อไปของสุพรรณีแดงนา
น้ำตาลแดงน้ำตาลแล้วก็ทองค่ะ
น้ำตาลแดงน้ำตาลทองอ่านได้เท่าไหร่ของเรา
หนึ่งร้อยยี่สิบโอห์ม
ร้อยยี่สิบโอห์มนะครับต่อไปสุดท้ายของ อ่า ของวันนิสา
น้ำตาล น้ำตาลเทา แล้วก็ทองทองค่ะ
น้ำตาลนะ
น้ำตาลเทา
เทา
ทองทองค่ะ
น้ำตาลทองทองใช่ไหมก็มีสองทองทองนะอ่านได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดแปดโอห์มค่ะ
หนึ่งจุดแปดโอห์มอ่ะโอเคเข้าใจนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้ห้าแถบสีก็เหมือนเดิมนะครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเป็นห้า ข้างนี้ก็จะใส่สีตามที่เราเห็นเข้าใจนะ นะครับแต่ห้าแถบสีมันจะละเอียดขึ้นไงเอาลองลองกดตามพ่อนะครับ น้ำตาล
ตาล
เอาแดง
แดง
เออน้ำตาล
ตาล
แล้วก็น้ำตาล
ตาล
เห็นไหมครับค่าที่อ่านได้เท่าไหร่ครับ แล้วสีที่สุดท้าย สีสุดท้ายมันจะเป็นสีน้ำตาลส่วนใหญ่ก็ใส่น้ำตาลนะครับสีที่ห้า มันจะบอกว่าบวกลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
บวก
คือมันจะจะมีมากที่ใช้กันอยู่ก็คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์และสองเปอร์เซ็นต์นั่นใหญ่ที่เราเห็นกันในท้องตลาดจะเป็นหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซะมากกว่า แต่ถ้าเราเห็นที่เป็นสองเปอร์เซ็นต์ก็อ่านตามค่าของมันก็จะเป็นสองเปอร์เซ็นต์ อ่านได้หนึ่งพัน
สองร้อยสองร้อยสิบโอห์ม
สองร้อยสิบโอห์มเห็นไหมมันก็จะละเอียดขึ้นแต่ถ้าเป็นสีสีอ่านละเอียดไม่ได้ขนาดนี้จะอ่านได้แค่ หนึ่งพันสองร้อย โอห์มหรือ หนึ่งจุดสอง เค ใช่ไหม แต่ตัวนี้จะดีกว่าอ่ะ ออกมาเข้าไปที่แอปตัวที่สอง แอปที่สองมันจะใส่จุด K ให้
ไม่ครับ
แอปตัวที่สองอันนี้เป็นโอห์มใช่ไหม มันไม่ใส่จุดให้ไง เอาดูแอปสองนะครับอ่ะ แอปที่สองจะเป็น แอปนี้จะรวมนะครับแอปนี้มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือรวมหมดเลย ใช่ไหมครับแอปนี้มีข้อดีกว่าแอปเมื่อกี้คือจะรวมของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากกว่าหนึ่งอย่าง
มีเรียนอะไร
โอเคไหม
เฮ้ยไม่โหลดพี่อันด้วย
นะครับ เอากดไปที่นี้ก่อนลูก
เฮ้ยตัวพี่อัน
รหัสสีค่าความต้านทาน
เอส เอ็ม ดี
มันพี่อันผมเรียกโหลดเลย
อันแรกครับอันแรกอันแรกครับอันแรก
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้
อันแรกนะครับ
ครับผม
ไม่
อ่าโอเค
มันโหลดอะไรพี่ท่านบอก
ทีนี้ ก็ลองใส่ตามที่เรามีใส่ตัวที่เรามีเหมือนเดิมเมื่อกี้
เดี๋ยวตัวที่กว่านี่ นี่ ตัวไหน
เอาใส่ตัวที่เรามี
ราคา
อ่าอ่านค่าต้นทานลูก
ไม่ใช่ผมบอกพูด
แอปนี้จะได้ประโยชน์มากกว่าคือมีมากกว่าหนึ่งอย่าง
ศูนย์จุดสี่หกหก
เห็นไหมละเอียดกว่าไหม
เรียก
เออ เอาใส่ลองใส่ตัวจริง
ราคาไงไม่ได้ตัวอ่าน
กำหนดตัวเองก็ได้กำหนดตัวเองสีเอง กำหนดสีเองที่สีที่เราเคยเคยเจอ
เอ้า
กำหนดสีเองก็ได้ลูก
เร็วเร็วพี่อ่าน
แต่เห็นความแตกต่างในการอ่านนะครับ
มาแล้ว ออก
ตัวนั้นถือแล้ว เวลาไปซื้อเงินถือวะ
นี่ตัวนี้
เออไปซื้อเงินถือแล้ว
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้
เอ่อถ้าชัดเจนคือหลัก หนึ่ง เค ขึ้นไปโอห์ม
เอาเอาเราพี่อ่าน
อ่าโอห์มที่เป็นหลัก K จะชัดเจนกว่า เอาทีนี้ลืมไปเลยลูกลืมบอกไปตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูก อ่าตรงจุดนี้นะครับจุดตรงมุมนี้คือจุดเลือกแถบสีอยู่นี่ลูกลังลูกอานนท์ ตรงนี้นะครับจุดนี้มันจะเป็นตัวบอกเลือกแถบสี
เย่
จุดสามจุดครับกดดู เห็นไหมครับ
นี่
เลือกมาที่สี่แถบสีนะครับ
อ๋อมันมีแต่สามหาหกสามห้าหกค่ะพ่อ
ไม่หัวใจ
ก็สีเราเปิดอยู่แล้ว
อ๋อเออ
เออ
เข้าใจไหมครับถ้าเราเปิดอันไหนมันก็จะไม่เห็นอันนั้นนึกออกยัง งั้นเราก็เลือกเอาที่สี่แถบสีนะครับดูการอ่านที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้มันจะระบุ K ชัดเจนนะครับ
เออ
แล้วก็ระบุถึง M แต่ถ้าเป็นแอปที่แล้ว M มันไม่ระบุ
ฟังฟัง
แต่ตัวนี้ระบุ M เห็นไหมอันนี้ระบุชัดเจนกว่าคือมีคำว่า จุด M จุดอะไรให้จุด M จุด K ให้แต่ถ้าเป็นแอปโน้นไม่ให้จุด K นะครับอย่างดูตัวนี้นะครับเปรียบเทียบกัน ตัวนี้พ่อใช้สีน้ำตาลเหลืองเขียวดูจากแอปนี้มาอ่านได้ หนึ่งจุดสี่ เมกะโอห์มทีนี้พ่อจะไปดูแอปที่ผ่านมา
อะไร
แอปแรกนะครับถ้าใส่สีเดียวกัน
แล้วสีเหลือง
แอปแรกถ้าใส่สีเดียวกันจะอ่านได้เท่าไหร่นะครับ น้ำตาอ่าน้ำตาลเหลืองเขียว เห็นไหมครับแอปนี้เวลาอ่านมันจะได้อ่านเป็น หนึ่งพัน สี่ร้อย เค โอห์ม ซึ่งผิดในการอ่านใช่ไหมเราจะอ่านส่วนใหญ่จะอ่านเป็น หนึ่งจุดสี่ เมก
ครับ
นะครับงั้นแอปที่สองก็จะใช้ดีกว่า แต่ก็ฝึกใช้ทั้งสองแอปเข้าใจไหมลูก
ครับ
อ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับก็จะได้เวลาไปเตรียมตัวรับประทานอาหารกลางวันนะครับ สลับนะครับวันต่อไปนะครับเราก็จะมาขึ้นเรื่องของ ไอ ซี ดิจิตอล นะเรียนรู้เรื่อง ไอ ซี ดิจิตอลแล้วก็เรื่องของเลขฐานนะครับ ตอนนี้เราเรียนเรื่อง R ให้เข้าใจก่อนเพราะว่า บางทีนะครับปัญหาเกิดขึ้นภายภาคหน้าก็คือส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราเรียนไปแล้วเรามักจะลืมเรื่องของการอ่านค่า R เป็นปัญหาใหญ่ของทุกรุ่นทุกทุกปีทุกชั้นนะครับที่ที่เคยเรียนไปแล้วปรากฏว่าเวลาสุดท้าย เวลาถามว่า R นี่อ่านค่าเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าลืม งั้นแอปตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ก็จะมีแอปตัวใหม่ที่นำเสนอคือแอปของกฎของโอห์มไง เวลาจะคำนวณค่าต่างๆง่ายใช่ไหม คือเวลาถามว่า I เท่าไหร่ E เท่าไหร่ R เท่าไหร่บางทีเรางงใช่ไหมไม่รู้จะกดตัวไหนไง งั้นรอบต่อไปก็จะทำนะครับ เรื่องของแอปของ การอ่าน ค่ากฎของโอห์มนะการใช้กฎของโอห์มนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ก็ขอบใจลูกๆนะครับที่พร้อมเพรียงกันในการเรียนนะครับวันต่อไปก็จะเหมือนเดิม คือก่อนที่จะเข้าเรียน เราก็ต้องเคารพธงชาตินะครับ เราก็จะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนแล้วค่อยเรียนโอเคนะครับ
ครับผม
โปรดรับทราบนะครับสำหรับวันนี้นะครับธรรมะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
รักพ่อไกรสอนครับ
รักลูกทุกคนครับ